ลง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 
Hey yo, shot, let's go on low.
ลงลง
ในคลิปที่พวกทำไฮไลท์
ลงมา ไม่เป็นไรมันยังเกินยังไม่ตาย
It's over nine thousand.
ตายอีกลงอีก
เดมาแบกกูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง เอ พี อยู่ที่ข้อมือมึงเลยขอตังค์แม่แล้วก็พ่อมึงฟังแล้วจำไว้มาฟ้ากำลังครอบงำกูสั่งเพลงแบบไหนมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงได้อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาอีกเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นเรื่องก็ดูเรื่องที่มึงทอดัง Today I'm a bang กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง เอ พี อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูสั่งเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงได้อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหี้ยไรมันก็ลอกกันมาคนนู้นเรื่องก็ดูเรื่องที่มึงทอดัง Yeah สไตล์ผมซีว่าพวกกูเคยเป็นเพลิงไม่เติมกันครั้งละนิดหรอกสองปีที่แล้วกูก็ทำไม่ดูไปคู but I'm a split ก่อน M I E ในแบ็คกูไม่มี strap แค่สามารถทิกน้องช่วยไม่บอกว่าไรไม่ดียัดแม่แค่ตัดมันทิ้งเนาะ แค่ตัดมันทิ้งเนาะ Yeah fuck your bitch wrong.
Yeah, yeah, yeah. I know I know what I am. twenty-four K lock up in the bank. Smoke real top pop out with my gang. แม่กูต้องได้เงินล้านไม่ก็แบรนด์ปัญหาเป็นประมาณแค่ had it ผ่านเย็นเลยมันเยอะแยะมากกว่าเครดิตกูไม่เก็บเงินนิดเซฟ fuck mathematics fuck it me I don't fuck with the static สิ่งที่ทำขาดหวังมานานนะธรรมดาเป็นหมัดแรกแต่ว่าสิ่งที่กูจะวาดฝันมานานคือเอาเงินหลักล้านไปกราบแม่ชีวิตกูได้ลิ้มในลองรสชาติสนองมันกับแกล้มต้องมาคอยเตือนตัวเองในทุกวันว่ากูจะทำมันเพื่อใครเป็นอย่างแรกเดมาแบงกูจะล่อมึงมันจะเป็นต้อง เอ พี ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูจำเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันดูว่ามึงนี่อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนรู้เรื่องกูรู้เรื่องที่มึงทอได้ Yeah
ยกไม่ได้ยกไม่ได้ขึ้นมา
D O B D O B D O B Yeah.
ตาย ตาย
Hey yo, shot, let's go on low.
ตาย ตาย